มื้อนี้สิมาเอาเก็บหญ้าไปให้กระต่ายพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าต้นอิหยังเด้อเนี่ยค่ะ คันผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกนำแหน่เด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่รู้อีหลีว่าเพิ่นเอิ้นต้นอิหยัง แต่ว่าเอาไปให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินดีพี่น้อง กินยันก้านมันเลยต้นนี้ ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกนำแหน่ว่าเพิ่นเอิ้นต้นอิหยัง แต่ว่าอันนี้ก็คือบ่บ่รู้อีหลี รู้แต่ว่าอั่นเอาไปให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินดีนะพี่น้องก็เลยสิมาเก็บ เพราะว่าอันนี้มันเกิดอยู่ข้างทาง หลายแรง เดี๋ยวสิเก็บแล้วก็เอาไปตากแดด ตากแดดแบบให้แห้งๆเลยพี่น้อง แล้วก็เก็บใส่ถุงไว้ให้เพิ่นกินได้หลายมื้อนำพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บเอาให้เบิดเลย พู้นอยู่ตรงกลางถนนพู้นก็มีพี่น้อง นี่อยู่ตรงกลางถนนนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ฝั่งทางนี้แฮ่งงามคักแต่ว่ามันแดด เนี่ยค่ะ ถ้าผู้ใดรู้ว่าเป็นหญ้าอิหยังก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันนี้ก็คือบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหญ้าอิหยังน่ะค่ะ แต่ว่ารู้แต่ว่าเพิ่นกินดีพี่น้อง กินเทิงก้านมันเลย แต่ว่าเอาไปตากให้มันแห้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตากแห้งๆแล้วก็เก็บไว้แล้วก็จั่งค่อยให้เพิ่นกิน ขอย้ำนะคะ ต้องตากให้แดดให้มันแห้งๆพี่น้อง กระต่ายเราสิบ่ได้ท้องเสีย เนี่ยค่ะ เกิดอยู่ข้างทางเนี่ยพี่น้อง หลายแรงคัก เดี๋ยวมามื้อหลังเดี๋ยวจะเอาเกี่ยวมาพอดีอั่นมาส่งของ มาพ้อก็เลยเก็บเอา ไปฝากกระต่ายเราจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า